ท่านนิพัฒน์มองเป้าหมายสหรัฐต่อจีนยังไงบ้างคะ
มันมีทั้งสิ่งที่ต้องสกัดกั้น แล้วก็มีทั้งสิ่งที่ต้องมีความเป็นมิตรกันอยู่ จีนก็พึ่งสหรัฐเยอะนะครับ สหรัฐก็พึ่งจีนไม่ใช่น้อย เกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะอย่างเรื่องไอ้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับ เรื่องชิปส์ ใช่ไหมครับ ที่วันนี้ต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ จริงๆแล้วเนี่ย เขาทั้งแข่งขันกัน นะครับ และก็ร่วมมือกัน
ค่ะ
โดยที่เรียกว่ามันมีความสมดุลอะไรอยู่ที่เขาบริหารจัดการได้ตรงนี้ ทั้งจีนและสหรัฐเขาฉลาดพอ
เป้าหมายอันสูงสุดและที่แท้จริงนะคะ ก็ถูกพูดถึงเสมอว่าสหรัฐเนี่ยต้องลุกขึ้นมาขยายอิทธิพลจัดการหลังบ้าน หรือว่าต้องการทรัพยากรหรือต้องการอำนาจในจุดไหนเนี่ย ก็เพราะว่าต้องการที่จะคงความเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่ง แล้วก็ต้องการจะกีดกันจีนที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่ท้าทาย ท่านนิพัฒน์มองเป้าหมายสหรัฐต่อจีนยังไงบ้างคะ
ชัดเจนครับ ไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้อีกแล้ว ครับ เรา ดูไปร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อที่ผมพูดตรงนี้ คือเราต้องรู้จักตัวตนของ ความคิดของความเป็นอเมริกันนะครับ ตอนที่ ที่ผมเล่าว่าในปลายตรงกับสมัยปลายในหลวงรัชกาลที่หนึ่งของของของเราเนี่ยนะครับ ที่ประธานาธิบดีสหรัฐไปซื้อลุยเซียนามา สิบห้า ล้านเหรียญเนี่ย ปรากฏว่าคนอเมริกันก็สาปแช่งนะครับว่าโง่ ครับ ว่าไม่ฉลาดเลย ทำไมไปลงทุนอะไรขนาดนั้น ดาบที่สองที่ชัดที่สุดก็คือไปเอา ไปซื้อไอ้阿拉สก้ามา เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ โอ้โห คนอเมริกันด่าทอ และเป็นไงครับ ในวันนี้ ร้อยปีผ่านไป คืออเมริกาเนี่ยนะครับ ผมขอโทษทีที่ผมก็ไปเรียนหนังสือกับเขา นะครับ โรงเรียนทหารที่เขาบอกหมดเลยนะครับ ว่าเขาคิดอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คิดแบบไม่ใช่เราคิดนะครับ คิดแบบอเมริกันคิดว่า เอาเป็นว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ย ครับ ตั้งใจที่จะสถาปนา ความมั่นคง ให้กับ ทวีป คือตัวสหรัฐอเมริกาเอง บางทีเราก็อาจจะมองว่าเขาเนี่ยเหมือนกับ อะไรล่ะ ขี้ตกใจ เราก็ประณามเขาได้ นะครับแต่เมื่อลองดูเอาแผนที่มาดูกรีนแลนด์ นะครับที่ สหรัฐมีหน่วยข่าวกรองที่ตรวจสอบแล้วว่ามีเรือของจีน กับรัสเซียไปป้วนเปี้ยนอยู่ตลอด แล้วจีนเนี่ยแข่งกับสหรัฐในทุกพื้นที่ของโลกนะครับ คุณกีตาร์
ค่ะ
ยังมีอีกหลายพื้นที่ในโลกนี้ที่จีนเนี่ยไปหายใจรดต้นคออเมริกาอยู่แม้กระทั่ง ในอเมริกาใต้ เดี๋ยววันหลังก็จะคุยให้ฟังนะครับไอ้คลองปานามานะ ที่สหรัฐไปขุดเอาไว้นะครับวันนี้เนี่ย สหรัฐเป็นเจ้าของไปเก็บค่าทางผ่านทางอยู่ จีนเนี่ยจะไปขุดแนวใหม่อีกแล้วครับ เพื่อที่จะบอกว่านี่เป็นคลองจีนเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ความขี้ตกใจ แล้วไม่ต้องการให้ใครมาหายใจรดต้นคอฉันเนี่ย นี่คือสหรัฐแนวนโยบายของเขานะครับซึ่งซึ่ง เอาละครับขึ้นอยู่กับตัวแนวของ พรรค Republican ด้วยเห็นไหมครับค่อนข้างที่จะเปิดเผย นะครับแล้วก็ตีวงออกไปกว้าง มี movement ตลอดเวลาในทำให้ กลับไปที่คำว่า make America Great Again เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ละทิ้งไอ้คำพูดนี้เลยนะครับใครจะชอบเขาหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ว่าเออเฮ้ย คุณทำจริงๆเว้ย ไม่เคยหยุดเลยนะครับในทุกพื้นที่ที่เราคุยกันมาอยู่ทั้งหมดตรงนี้ เอาเป็นว่าตอบคำถามกับคุณกีตาร์นะครับ
ค่ะ
ความระแวง ในแสนยานุภาพ ของจีนอีก อนาคตข้างหน้า อเมริกาจะทำเช่นนี้และทำเช่นนี้เพื่อสกัดจีนครับ
ดังนั้นคือในการดูแลกระชับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อิทธิพลรอบบ้านเขานะคะ เอ่อ ตามหลักการเดิมที่เคยได้ยินเรื่องของ Monroe Doctrine เนี่ย เอ่อ มันจะจบอยู่เพียงแค่เท่านี้นะคะ หรือว่าคือถ้าเป้าหมายต้องการสกัดแสนยานุภาพของจีนเนี่ย สหรัฐก็อาจจะใช้กำลังใช้พื้นที่อิทธิพลของเขา แล้วก็ใช้ปฏิบัติการในทุกรูปแบบได้ทุกพื้นที่ทั่วโลกแม้ว่าจะไม่ใช่หลังบ้านเขาก็ตามค่ะท่านนิพัทธ์
ใช่ครับ คือไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมันคือกายภาพนะครับในทางพื้นที่
ค่ะ
ครับที่เราคุยกันพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะ นอกจากนั้นอเมริกาเองเนี่ยนะครับก็ยัง ดูแลภูมิภาค อื่นๆด้วยที่ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหาร เช่น Southeast Asia เห็นไหมครับเมื่อไม่กี่วันนี้ทูตเดอซอมเบร เข้ามา เอาละครับมาแสดง ความตั้งใจดี อยากเห็นสันติภาพระหว่างพื้นที่ไทยกับกัมพูชา ยินดีสนับสนุนการสร้างสันติภาพในเรื่องของเอาละครับ ไม่ใช้คำพูดที่ไปนั่นเกินไป คือใช้คำว่าความร่วมมือกันแล้วกัน ไม่ไม่ใช้คำว่าความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ใช้ความร่วมมือต่างเหล่านี้ นี่คือสิ่งที่อเมริกาทำตลอดนะครับ ถึงแม้จะไม่มีกำลังทหารเข้าไป ไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องสนใจมากนัก ครับ แต่แต่แต่เอาไว้ไม่ให้ มาต่อต้านอเมริกา อเมริกาก็จะทำในสิ่งนี้ อยู่ตลอด
ค่ะ
นี่คือการหาพวก นะครับ ทั้งโลก ถ้าไม่มาเป็นพวก ก็อย่ามาต่อต้านฉัน นี่คือสิ่งที่อยู่ในแนวนโยบายสหรัฐนะครับ ไปดูอีกนิดหนึ่งครับ ผมก็ไม่เคยชอบอ่านอะไรนักหรอกนะครับ <coughs> ไปดูรัฐธรรมนูญสหรัฐ บทบาทหน้าที่กระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ระบุไว้เลยนะครับ กองกำลังของสหรัฐนั้นจะต้อง จัดการนะครับ <coughs> พิทักษ์ผลประโยชน์ของสหรัฐ ทั่วโลก เขาเขียนไว้ขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาทำมาอยู่เนี่ย มันคือเสาหลักแห่งความคิดไงครับ
ค่ะ
เสาหลักของความคิดของสหรัฐที่ว่า ถ้าจะบอกว่าสหรัฐเนี่ย เป็นตำรวจโลก ไม่ผิดครับ คำนี้ไม่ผิดและเขาเองก็ไม่ได้รังเกียจคำนี้ด้วย ว่าโลกนี้เนี่ย เขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้ดูแล ข้อสำคัญที่สุด <laughs> เขาก็เขาก็พอทำได้นะครับ เขาก็พอทำได้ทีเดียวคุณกีตาร์ ครับ
แต่กับเป้าหมายกับจีนค่ะท่านพิพัฒน์ จะสกัดกั้นอิทธิพลไม่ขึ้นมาทัดเทียมเขา หรือว่าจะ ถึงขั้นเข้าไปบั่นทอนศักยภาพไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อความยิ่งใหญ่ของเขาในอนาคต
มันมีทั้ง สิ่งที่ต้องสกัดกั้น แล้วก็มีทั้งสิ่งที่ต้องมีความเป็นมิตรกันอยู่ นะครับ ไม่มีสามารถเลือกอันใดใดหนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลนะครับ คุณกีตาร์ทำข่าวเรื่องเศรษฐกิจ
คือไม่ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องสู้รบกันถูกไหมคะท่านนิพัฒน์
ใช่ครับ ใช่ ไม่มีทางหรอกครับ คือมันเหมือนกับเพื่อน คู่หนึ่งคู่หูคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาอาจจะชอบกันไม่ชอบกัน แต่ยังไงเขาไม่ฆ่ากัน พอผมอุปมาอุปไมยแบบนี้นะครับ จีนก็พึ่งสหรัฐเยอะนะครับ ครับ สหรัฐก็พึ่งจีนไม่ใช่น้อย เกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะอย่างเรื่องไอ้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ ใช่ไหมครับ เรื่องชิปส์ ใช่ไหมครับ ที่วันนี้ต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ ที่ทั้งแข่ง นะครับ แล้วก็ร่วมมือ นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เราเข้าใจได้เลย ไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะมาห้ำหั่นกัน มีบางจุดนะครับที่วันนี้ทรัมป์ก็มีไมตรีที่ดีต่อสีนะครับ ที่เราเห็นกันบางทีก็มีท่าทีหุ่มหำหุ่มหำกันบ้างเนี่ย บางทีก็มีคนมาพูดแทนบ้างเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาทั้งแข่งขันกันนะครับ และก็ร่วมมือกัน
ค่ะ
โดยที่เรียกว่ามันมีความสมดุลอะไรอยู่ที่เขาบริหารจัดการได้ตรงนี้ เรื่องย่อยๆนะครับ เรื่องไต้หวันเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีประกอบมาบ้าง แต่หลายๆเรื่องเนี่ย <coughs> ผมเชื่อว่าเขาทั้งจีนและสหรัฐฉลาดพอนะครับที่จะไม่ทำอะไรโดยตรงที่จะแสดงความเป็นปรปักษ์ต่อกัน
อืม
ตรงนี้ครับ อาจจะมีคำพูดบ้างนะครับ ยับกันไปยับกันมาบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่เอาเรื่องจริงมาพูดกันครับ ไม่มีใครทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วครับตรงนี้ครับ
ค่ะ เรื่องของไต้หวันก็มีการวิเคราะห์นะคะ ท่านนิพัทธ์คะว่าถ้าเห็นโมเดลที่สหรัฐบุกเวเนซุเอลาได้ จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้จีนนั้นมีโอกาสที่จะบุกไต้หวันเพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ด้วยเห็นและว่ารูปแบบของการใช้ปฏิบัติการในการที่จะเข้าไปควบคุม เข้าไปใช้อำนาจแต่ฝ่ายเดียวนั้นมันเกิดขึ้นในมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งนะคะ ท่านนิพัทธ์
ย้อนกลับไปตรงที่นายกผู้หญิงของญี่ปุ่นคนแรกที่ขึ้นมารับตำแหน่ง เธอไปพูดด้วยประโยคเดียวเท่านั้นสะท้านสะเทือนไปทั่วภูมิภาค ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ตามมาอะไรรู้ไหมคุณพิธา เมื่อไม่กี่วันผมเพิ่งไปอ่าน โอ้โห รัฐสภาสหรัฐอนุมัติขยะขายอาวุธ <laughs> ให้กับไต้หวันอีกเป็นแสนล้านเหรียญ
ค่ะ
และเท่านั้นยังไม่พอยังขายอาวุธให้กับญี่ปุ่นนะครับ อีกเป็นแสนล้านเหรียญ ผมถามว่ามันมีใครต้องร้องไห้ไหมครับเนี่ย เงินมันไหลมาขนาดนี้ครับ กับการแสดงฉากนี้ ลองอ่านให้ทะลุนะครับว่าอะไรยังไง เอาละครับว่า ผมก็เข้าไปอ่านเหมือนกันนะครับ ติดตามสถานการณ์ว่าเฮ้ยเขายังไงกันจีนกับไต้หวันเนี่ย จีนใหญ่กับไต้หวัน ปรากฏว่าเขาเป็นคู่ค้าที่สำคัญนะครับ ต่อกัน เขาเขามีบริษัทไต้หวันเนี่ยเข้าไปทำงานอยู่ ไปลงทุนอยู่ในจีน เป็นร้อยๆบริษัท เขามี ผมใช้คำว่าอะไร การถักทอนะครับ สายใยกันอยู่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับ ที่เราเห็นเนี่ย เอ่อมันคือภาพลวงตา นะครับ ท่าทีเขาเนี่ยนะครับคำพูดบางทีก็มีหลุดรุ่ยออกมาบ้าง แสดงความไม่เป็นมิตรอะไรกันนะแต่ทั้งหมดเนี่ย แท้ๆแล้วเนี่ย เขา น่าจะเลือก ว่าเขาจะต้องอยู่ด้วยกัน ไม่จำเป็นต้องรักกันหรอกครับ ไม่จำเป็นต้องรักกัน แต่หมายความว่าอยู่กันแบบนี้ นะครับที่จะไม่ทำลายล้างกันผมเชื่อนะครับว่าทฤษฎีต่างๆเหล่านี้ไม่ผิดไปจากนี้นะครับเราอาจจะ ติดกับภาพเก่าๆ อยู่นะครับสมัยสงครามที่ยกพลขึ้นบกอะไรกันตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าวันนั้นน่ะจะไม่เกิดนะครับแล้วก็จะอยู่กันไปในลักษณะนี้ครับตรงนี้
ค่ะ สุดท้ายถ้าถอยกลับมาดูจุดยืนของประเทศไทยนะคะ เราอาจจะเห็นโลกที่ดูเหมือนว่าจะดุดันมากยิ่งขึ้น มหาอำนาจเขาสามารถที่จะใช้กำลังใช้อำนาจของเขาในการแทรกแซงกิจการประเทศอื่นๆได้ ขณะเดียวกันเขาก็ได้ขยายอิทธิพลไปในหลายจุดทั่วโลกนะคะ และรูปแบบมันอาจจะดู aggressive ขึ้น เราเรียกมันว่าระเบียบโลกใหม่ ระเบียบโลกทรัมป์ โลกเป็นภาวะแบบ fragmented decoupling นะคะ ทำให้เราจะยืนอยู่ในจุดเดิมได้ยากลำบากนะคะ ท่านนิพัฒน์มองว่าสถานการณ์ของไทยเราก็เพิ่งมีประเด็นความขัดแย้งกับกัมพูชามาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ จุดยืนของเราในระเบียบโลกใหม่ในยุคของคุณทรัมป์ ไทยควรจะมีสมดุลนะคะ หรือว่าควรจะมีแนวทางในการยืนอยู่ณปัจจุบันนี้ยังไงคะ
ขอบคุณครับที่ถามคำถามนี้อีกกันอีกครั้งหนึ่ง ผมยังมีเอ่อเรื่องที่อธิบายง่ายๆอีกเหมือนเดิมนะครับที่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ผมจะมองด้วยตัวส่วนผมเองเนี่ยนะครับ ขีดวงกลมเป็นสามวงด้วยกัน วงแรกเนี่ยก็คือประเทศไทยและกับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับสี่ประเทศรวมทั้งห้า ห้าประเทศรวมทั้งอินโดนีเซียเนี่ย นี่คือจุดที่เราจะต้องบริหารจัดการให้ได้ นะครับ เพราะว่าความขัดแย้งต่างๆทางกายภาพนะครับที่จะขัดแย้งกันด้วยทุกเรื่องเนี่ย มันเกิดจากสี่ห้าประเทศรอบบ้านเราเท่านั้น นะครับรวมถึงในประเทศเราด้วยนะครับ เราก็ได้เห็นมาแล้วว่าไอ้เอากรณีไทยกัมพูชานี่กันแล้วกัน มันลึกซึ้งมากนะครับ ลึกซึ้งไม่ใช่เรื่องของชายแดนอย่างเดียวมันมีเรื่องของผลประโยชน์ที่คนของเราเข้าไปอยู่ในเมืองเขา ใช่ไหมครับคนของเขาก็มาอยู่ในบ้านเรา วันนี้นะจัดการวงแรกเนี่ยให้ดี นะครับแล้วก็ต้องต้องชัดเจนนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวแทรกซ้อนเข้ามา วงที่สองที่ผมชอบขีดเอาไว้นะครับก็คือวงของอาเซียนนะครับเอเชียญี่ปุ่นจีนเกาหลีอะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็ว่าเรา อยู่ในจุดที่เรียกว่าพอดีพองาม ครับ ส่วนวงที่สามที่ไกลออกไปในระดับโลกนั่นนะ ผมก็คิดว่า <coughs> มันขึ้นอยู่กับ แนวนโยบายของผู้นำรัฐบาลนะครับ ที่จะขึ้นมาบริหารประเทศต่อไป รวมถึงตัวของ รัฐมนตรีต่างประเทศด้วยครับ ถ้าเรายืนอยู่ในจุดที่รักษาสมดุลได้ดี ครับ บางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับมีความระมัดระวัง ที่จะไม่ เผลอเข้าไป ในด้านใดด้านหนึ่งนะครับโดยไม่จำเป็นเนี่ย ถ้าตั้งใจลักษณะเหมือนกับว่า จะค้าจะขาย เป็นหลักผมว่ามันไม่มีอะไรวิเศษไปกว่านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่อง ที่เห็นชัดที่สุดขอระบายกับคุณกีตาร์อะไรอีกนิดหนึ่งนะครับ เรื่อง ทางการทูตแท้ๆเนี่ยนะครับ diplomatic นะครับไอ้ที่ไปจับมือกันอะไรต่างๆเหล่านี้ วันนี้เราเห็นแล้วนะครับบางทีมันคือ มันไม่มีอะไรหรอกครับ มันคือภาพลวงตา นะครับมันคือเรียกว่าอะไร การปฏิบัติเชิงสัญลักษณ์ เพราะ ไม่เคารพกันอะไรกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับแต่สิ่งที่คงทนถาวรที่สุดเนี่ยวันนี้ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดคือเรื่องการค้าขายครับ ผมอยากให้บ้านเราเก่ง นะครับค้าขายกับใครก็ได้นะครับข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับซื้อมาขายไปตรงนี้นะครับของจริง ข้าวปลาอาหารเนี่ยคือของจริงนะครับหมายความว่ากับประเทศรอบบ้านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยสามวงเนี่ยวันนี้ถ้าตั้งหลักตรงนี้ให้ดีไม่ต้องไป อะไรกับเขามากนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ธุระไม่ใช่นะครับ ค้าขายอย่างเดียวตรงนี้เนี่ยผม พูดแบบความจริงนะครับเห็นไปจับมือกันไอ้อย่างเงี้ยนะครับโอ้ยเห็นมาทั้งชีวิตนะครับแล้วมันก็เบี้ยวกันนะครับไม่มีของจริงเลยนะแป๊บเดียวหันมากลับหลังก็หักหลังกันแล้วนะครับโธ่เปลืองเงินนะครับอย่าไปประชุมอะไรมากนะ
ค่ะ
ค้าขายดีครับของจริง
ค่ะ
ทำให้เก่งๆกับประเทศรอบบ้านเนี่ยผมเชียร์นะครับในฐานะที่ทำงานด้านชายแดนมาก่อน
ค่ะ
ขายของให้เราให้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับปรับอะไรต่างๆเหล่านี้ทำให้มันดีค้าขายได้ปากท้องอิ่ม คนในประเทศกินอิ่มนอนอุ่นเนี่ยครับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง